สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็มาป่าบลูเบอร์รี่อีกคือเก่าแล้วนะคะทุกคน นั่นแหละเพราะว่า อ่าออเดอร์ลูกค้าน่ะยังอยู่สิบสามกล่องนะคะก็เลยจะ อ่าเก็บให้เพื่อนให้แล้วภายในอาทิตย์นี้นะคะ นั่นแหละมาค่ะทุกคนบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเก็บบลูเบอร์รี่ซอยมาดามบ้านนอกนะคะแต่ว่า อ่าข่อยก็จะลงไปข้างล่างนั่นล่ะค่ะแต่ก็เห็นน่ะหมากแดงอยู่นี่หลายหมากแดงก็คือหมากลิงงอนนั่นแหละค่ะจะให้พ่อใหญ่น่ะเก็บหมากลิงงอนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอารถไปจอดอยู่นะคะนั่นแหละมาค่ะทุกคนมาเก็บบลูเบอร์รี่มาเก็บลิงงอนขายนำกันนะคะ เบิ่งดูค่ะทุกคน หมากบลูเบอร์รี่ก็ยังดกอยู่นะคะ ก็ยังอ่ะพอได้เก็บอยู่นะคะพุ่นนะคะข่อยก็จะไปทั้งพุ่นแล้วก็ลงไปทั้งพุ่นนะคะก็เหลียวเบิ่งกับกำกึบสืบอยู่เหมือนเดิมละค่ะทุกคน มามาค่ะ บ่เว้าหลาย นะคะ ทุกคนเห็นข่อยบ่จ้าเห็นข่อยบ่ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ คอยเก็บนะคะทุกคนเพราะว่าบลูเบอร์รี่นะมันงอมมันสุกงอมนะคะ มันจะเละเวลาเราทำความสะอาดมันจะเละนะคะทุกคนบลูเบอร์รี่ก็ยังดกอยู่นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน จะสิได้เงิน บ่ได้ หาง่ายๆเด้อทุกคน <laughs> นั่นแหละ นะคะ คุณนะคะทุกคนดกบ่คุณน่ะเห็นบ่คะ โอ้ย นี่ค่ะ ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่คุณ ดกดก คุณน่ะค่ะคุณน่ะค่ะ พ่อใหญ่เราเก็บหมากลิงงอนอยู่หั่นค่ะทุกคน เราคอยเก็บ เพราะว่าเราก้มบ่ได้เราปวดหลัง ผู้เฒ่าเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็อยากเก็บก็สร้างเรา นั่นล่ะถ้าเราถ้าเราเฮ็ดแรงเฮ็ดไวทุกคนมันก็แตก What? แฮ ยายฝรั่งเรามาแล้วค่ะอยู่ทางหลังข้อย ทุกคนได้ถังหนึ่งแล้วนะคะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ มันจะเก็บยากแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่านี่ นั่น นั่นทุกคนมันจะเป็น อันนิ่มๆนะคะ นั่นแหละ ทุกคนเบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งเลาเก็บอันหมากลิงงอนหมากแดงนะคะ <laughs> เอาบ่เห็นหุงกับทุกคน อันแหละ เอาได้พอสิบเม็ดบ่ ขนาดเต็มอยู่แล้วก็เหลียวบ่เห็นได้ทุกคน กลับบ้านกันนะคะทุกคนเมื่อนี้ได้ถังเครื่องนะคะ ก็สิอยู่สี่กองคือเก่านั่นแหละค่ะทุกคนสี่กองกว่าๆ
Same like you. You can go there.
อืม <laughs> ค่ะทุกคนมื้อนี้ก็ได้ถังเครื่องนะคะ บ่ได้หลายเพราะว่าข่อยเมื่อยก่อนข่อยก็เลยชวนพ่อใหญ่กลับ นะคะ
Don't trust this door.
Yeah, because um många gånger lyset. Okay, we go in นะคะ
Okay, go up.
<laughs> ทุกคนข่อยเลือกบลูเบอร์รี่ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ได้สามกล่องนะคะหนึ่งสองสาม เมื่อนี้นะพักผ่อนก่อนเลือกยากยากเพราะว่ามันหมกหน้านะคะหมกหน้าเนี่ยก็คือ อ่ามันสุกงอมนะคะ ทุกคนมันก็จะแหลวนะนะคะ ทุกคนบางอันก็แกนบางอันก็แหลวนะคะ อันที่แล้วคักๆข่อยก็กินนะคะ ทุกคนจนปากแหลนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพักก่อนนะคะจังค่อยจะมาทำความสะอาดอีกนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณสองกล่องนี่แหละค่ะนี่ นะคะ นะคะ